ทุกคนคะตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับมาจากวัดนะคะกำลังจะไปบ้าน จะกลับ ไปบ้าน บ้านน้องชายค่ะ ไปดูคนเมารถดูสิ <laughs> น้องวิว Oh my god นั่งรถไม่เดี๋ยวไหนบอกจะไปภาคใต้ไง ขับรถนานนะ วิกตอเรียไม่เคยเมาเลย ไม่กลัวรถหรอก อันนี้ขอบคุณโชเฟอร์ ค่ะ อยู่บนมอเตอร์เวย์ค่ะทุกคนตอนนี้ ชมวิวสวยๆด้านหน้าค่ะ วันนี้ก็ มันครึ้มนะคะทุกคน ช่วงบ่ายเนี่ย มันครึ้มก็ เนี่ยมีแต่ไม่มีฝนแต่ว่าตอนนี้มีเมฆเนาะ บรรยากาศบน มอเตอร์เวย์ค่ะ ที่จะตรงไปที่เซาท์ออกแลนด์เนาะ อันนี้เป็นสะพานนะทุกคน สะพานข้ามทะเลระหว่างแม่น้ำกับทะเลจดกันเนาะใช่ไหมคะ
ครับโอลีฮังงา
โอลีฮังงาค่ะ ข้างหน้านั้นเป็นภูเขาเมา จำไม่ได้เมาอะไร สะพานข้ามทะเลแล้วก็ ทุกคน ทะเลแล้วก็แม่น้ำมันจดกั ค่ะ พวกเราก็จะไปแมนิวริเวอร์ค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ
In 2 kilometers, keep left toward Manukau.
ขอบคุณค่ะ วิกตอเรีย เล่นเกมในรถ โอ้ เก่งมากเลย ไม่เมารถ อีกคนนึงเมา ดูดูคนนั้น ไปไหนไม่ได้หรอก ขี้เมารถอะ <laughs> วิกตอเรียไม่กลัวเลย การเมารถ ขอบคุณค่ะ